โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีชาววัยรุ่น Roblox Blox Fruits เลกงเลโก้เกโก้กาก้ากันด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็มาเปิดคลิปกันในห้องนี้อีกแล้วก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้ววันนี้ก็จะมารีวิวสมอที่ผมเพิ่งไปชาร์จมาติด slow นะเดี๋ยวพาไปดูเลยว่า stack มันมีอะไรหรือบ้างฮะสไตล์หรือบ้าง ที่ผมได้ blessing ก็เป็น blessing slow นะครับ ถือว่าถ้าที่ผมดูมามันก็โหดอยู่นะตอนไปเล่นนะแบบพอตีไปแล้วคนอื่นมันจะ stun อะไรเงี้ย stack อื่นผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นรี cooldown หกเปอร์เซ็นต์อันนี้เพิ่ม damage สำหรับ player สี่เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่อันนี้คือแบบโคตรดีอันที่สองอะคือแบบว่าอะไรวะ มันคือแบบปกติใช่ปะเราตี monster อะโอกาส drop มันจะมีแค่คูณสองใช่ปะพอได้อันนั้นมาคือแบบมันจะเป็นคูณสองจุดสามคูณสองจุดสี่อะไรอะเดี๋ยวพาไปดูขออนุญาตลงก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นยากลำบากมากเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรง monster ตรงนี้นะ นี่ เฮ้ยเหี้ยอะไรทำไมมันตีให้อ่ะ นี่ตีแล้วจะติด slow นะ ก็คือแบบก็คือมันเผามันเผาเงือกเลยอ่ะ เนี่ยดูดิดูข้างบนนี่เห็นปะแล้วคูณสองจุดสามคูณสองจุดสามคูณสองจุดหนึ่งแต่บางอันคือแบบเนี่ย อันนี้ที่ผมได้ใช่ปะไม่ใช่ enchant ที่ผมไม่นี่นะ enchant ติดไฟนะนี่อันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะ enchant ติดไฟก็โกงอยู่นะตอนผมเดี๋ยวดู เนี่ย มันจะคูณสองธรรมดาใช่ปะเดี๋ยวพาเราเดี๋ยวเอ้ยเชี่ยนี่ เดี๋ยวเรามาดูสมอแล้วนะที่เรา enchant ได้อะถือว่าโกงนะเนี่ยเพิ่มโอกาส drop นี่ตี monster เดียวกันดูดิเนี่ยสองจุดสามสองจุดสามเฮ้ยอันนี้เราก็เจอ เอฟ ซี นะครับวันนี้ full moon แล้วอ๋อเดี๋ยวค่อยทำนะครับน้องชายพี่อ่ะก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไปล่าโลกสองนะไปเริ่มล่ากันได้เลยโอเค ตอนนี้เราก็ย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนว่าเซิร์ฟเมื่อกี้คือเราแบบว่าเราตบมันยับนะเราเลยไม่อยากเล่นต่อไปเรามาเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้มี สี่ M เอาไปเลยเซิร์ฟนี้บนเสือโดนโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเฮ้ยจะตายนะจะตายนะไอ้หนุ่มเผ่าเราก็เป็นไม่ใช่เผ่าวีสี่เลยนะตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นมาเป็นเผ่ากูแล้วนะเฮ้ยมึงจะหนีไปไหนอะปิดเพลงก่อนใครฟังแน่นอนเฮ้ยมึงจะหนีไปไหนเอ้ยโดนนะโดนนะครับ หนีไปไหนอ่ะหนีไปไหนอ่ะ หนีไปไหนอ่ะหนีไปไหนอ่ะไม่ตายโดน อะไรอ่ะ คืออะไรไม่โดนอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้ตาย อะไรอ่ะไม่ตายอ่ะ คืออะไรอ่ะ โกงอ่ะป้าโกงอ่ะมันโกงอ่ะทุกคน โดนตบยับเลยวันนี้โอ้แม่งโอ้โอ้มาโอ้ โอ้ กูโดน กูขึ้นฟ้าก่อน โดนพี่โดนพี่ โดนพี่เหรอ ว้าวอุ้ยหลบ โอ้ยไอ้เหี้ย เราต้องหนีนะสู้มันไม่ไหว นั่นสแปมโหดจัดเสือ แต่ความแม่นพี่ระดับเกินร้อย ซีเอ็มแล้วไงมาดิ ฝีมือพี่ก็มีเหมือนกันโอ้โหกูจะตายทุกคน อุ้ย จะตาย นี่แน่ปา skill ดักโดน อุ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูหลบก่อน เฮ้ยเชี่ยที่ผ่านแล้วที่ผ่านแล้วทุกคน วางคิวดักอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวอุ้ยอุ้ยอ้าวอะไร อ้าว อ้าว เออเออเราเราต้องจุกหน่อย ไอ้เจ้านะ อย่าตามมาอย่าตามพี่มาน้อง ไอ้น้องชายพี่มาแล้วลุมมันลุมมันลุมมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ตายเลย โอ้ไอ้เหี้ยนี่อีกแก อะไรอ่ะโอ้เราลืม กี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะเว้ยเราลืมใส่นี่เซตแว่นตาโดฟา อะไรวะ มาตอนนี้เราก็ใส่แว่นตาโดฟาละไอ้เหี้ยบทเสริมไม่ได้เก่งแค่นั้นแหละมามาใหม่มา คุณไม่เปิดพีพีอะไรใจเย็น มาเด็ มากูใส่แว่นตาโดฟาแล้วมึงเจอ มึงได้เจอเลยว่าของแข็งอ่ะ เอาเลยพลังแบบพลังบวกขึ้นแบบยี่สิบล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะนี่อ่ะเปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลยโดนนั่นอ่ะโดนนั่นอ่ะโอ้โหสามพันตึงๆ ปล่อยมันเปิดเผาเลย เราไม่มีเผาเราก็จะสู้ ไปไหนอ่ะ จะหนีไปไหนอ่ะหนีไปไหน ดูทุกคนมันหนีอ่ะดูดิ ใครจะไปเล่นกับมันนะ ใครจะไปเล่นกับมันนะ โดน โดนอุ้ย อุ้ย นี่แแน่ เฮ้ยพีคูณสองหมด เฮ้ยกดคิวนี่จะตายฟันจับโดน โอ้ยจะจับไม่โดน เจ็บเจ็บเจ็บไอเสือมึงไม่ได้เก่ง แค่นั้นแหละไปไหนอ่ะมึงไม่ได้แปลงร่างแล้วมึงเจอกู เจอกู มึงเจอกูแค่นั้นแหละ มึงเจอกูแค่นั้นแหละ เจอกูแค่นั้นแหละ เจอกูแค่นั้นแหละจะตาย เสือตายแล้วโอ้โหแม่งสแปม เฮ้ยใครมา จะตาย จะตายแล้วน้อง เฮ้ยใครวะโอ้ยนี่ใครอ่ะอุ้ยโอ้ยอยู่ในน้ำแข็งมันโอ้ตายเลย โอ้ใครวะ แม่งพวกเดียวกัน คนแม่งพวกเดียวกันน่ะจะไปสู้อะไรมันน่ะเจ๊แม่งน้ำแข็งล็อกเราอ่ะเมื่อกี้ แม่งดักทางเราเลย มานี่สัตว์เป็นน้ำแข็งตลกเหรอเล่นลิ้นกับกูเหรอ มึงเล่นลิ้นเหรอ มึงเล่นลิ้นเหรอมึงเล่นลิ้นเหรอ มึงเล่นลิ้นเหรอจะไปไหน เฮ้ยโดน มันกดยับเลย จะไปไหน แล้วเราเสือกไม่ได้เก่งนะแม่มันจะตายแล้วน่ะเราแค่ไม่มี ตามไม่ทันน่ะไอ้เหี้ย จะตาย ตายโอ้โห ใครต่อใครเข้ามาหลุมโอ้สามสิบเอ็ม โอ้โห โอ้แจง อะไรอ่ะชีวิตนี้จะมีคนแต่ลุมพี่เหรอน้องอะไรอ่ะ คือแบบดูดิไม่ได้ลุมนะเว้ยแต่แม่งเลงพี่เป็นพิเศษอ่ะ แค่โลกนี้ไม่มีเผ่าวิเศษเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ตายเอาแม่งกันเอาแม่งก่อนเอาแม่งก่อน เอาแม่งก่อน อุ้ยโอ้ยโอ้โหเหี้ยมาแป๊บเดียวก็ตาย เอาเอา เอาจะไปไหน เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้โหตาย โดนเละเลยอ่ะทุกคน อะไรอ่ะชีวิตนี้มีแต่การโดนลุมการโดนกระทืบหรอ ผมมีทั้งสามสิบ เอ็ม โอครับหัวตกเลยทุกคน อะไรเราวัดใจอีกรอบหนึ่ง เราไม่เคยยอมแพ้หรอกมาเนี่ยถึงเราจะไม่มีเผ่าปีศาจโหดๆบอกเลยอนาคตเรามีแน่ นี่เราปล่อยมันย่ำยีลงใจโอ้ยโดนนะ อ้าวอ้าวอ้าวมันหลบได้โอ้มันหลบได้หมดเลยโอ้ขึ้นฟ้าก่อนตัว อ้าว โอ้โห ย ไม่ตายโอ้ไม่เป็นเผาต้องหลบกันโอ้กูโดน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  นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะชีวิตนี้มีแต่ลุมพี่หรอ มาแล้วอ่ะทุกคนมันวิ่งมาโจ๊ดเลย วิ่งมาโจ๊ดเลย มาแล้วว้าว ชีวิตนี้แม่งมีอาการโดนสวนเนาะ เจ็บหลัง โอ้โหว่าแล้ว สามสิบเอ็ม สองคน โอ้โหมาตาฟ้ากง อะไรอ่ะใครจะไปสู้วะ โอ้โหค่าหัวตกนานๆเลย อันนี้แคนพี่ก็โอ้โหเลยโอ้ในแคนเหลือสามจุดแปด คนในเซิร์ฟโอ้คนในแคนบอกว่าเอ้ยพี่โคตรศรัทธาว่ะ แต่แบบลูกผู้ชายอ่ะไม่เคยยอมแพ้อ่ะมาดิวะ จะเก่งสักเท่าไหร่กันเชียววะถ้ากลัวจริงอ่ะมาดิ ไอ้หนุ่ม จะเก่งสักเท่าไหร่กันเชียว ไปไหนแล้วโอ้เจ็บมันน่ะโดนมอนเตอร์เลยไม่ใช่อะไรอ่ะ เอาดักดัก เอาเอาโดนแล้วโอ้โหแม่งกดตาตันกูพอดี ว้าว กดตาตันเฮ้ยโดนไรอ่ะเฮ้ยโดนไรอ่ะไม่ใช่โดนเสือแล้วโอ้โหกูตาย มาแป๊บเดียวกูตายแล้วตัวสามสิบเอ็มแม่งตบกูเป็นขี้เลย ก็พี่บอกโอ้โห คลิปนี้กูแบบว่าโดนหมดศรัทธาในตัวเองว่ะ แล้วคนดูจะเลิกดูผมไหมวะถ้าผมโดนตบขนาดเนี้ย แต่ใจผมมันสู้ไง ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็พี่สู้ใครไม่ค่อยไหวเลยตอนเนี้ย หรือว่าเราต้องไปทำเผ่าวีสี่วะทุกคน ใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยดิว่าพี่โดนอะไรวะ แต่คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าบอกเลยว่าพี่มาแก้มือแน่นอนแบบ ล่าค่าหัวแบบอิ่มๆอ่ะไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย